รับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง เว้าเรื่องอีหลาน้อยสำหรับวันหยุดก็บ่ได้หยุดดอกพี่น้องนะคะ เพราะว่าหยังน้องเป็นคนมักฮ้องเพลงนะคะ หลังจากไปทำการแสดงนะคะก็เป็นมือเดินทางคือมือเดินทางกลับ ล่าสุดก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พี่น้องเมื่อกี้เดินทางไปทั้งหมดสี่มือติด นะคะ ระหว่างการทำการแสดงก็ถือว่า มีปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะบ่ว่าจะเป็น ฟ้าฝนประมาณนั้นเนาะนะคะ ล่าสุดก็ไปทำการแสดงอยู่ที่สุพรรณบุรีก็ถือว่าห่างเติบนะคะ หลังจาก สุพรรณแล้วก็เดินทางกลับมา ภาคอีสานนะคะ หลังจากการเดินทางกลับมาจากสุพรรณก็ต้องกลับไปบ้านซะก่อนเพื่อไปจัดเตรียมเสื้อผ้านะคะ พี่น้องที่จะเดินทางต่อนะคะก็ถือว่าเป็นวันหยุดวันพักผ่อนนะคะตกแลงมาอีหลาน้อยก็ ไลฟ์สดนะคะ พี่น้องพบพ่อพ่อพ่อแม่แม่ FC ตามปกติของน้อง เพราะว่าน้องเป็นคนมักร้องเพลงพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการซ้อมซุ้มเสียงก็แล้วกัน แต่บอกว่าถ้าบอกว่าเป็นไลฟ์สดนี่อยากฟังจากเพลงบอกนะคะ แต่ถ้าขึ้นเวทีก็มีกำหนดกฎเกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะว่าสิฮ้องกันจักเพลงอีหลาน้อยซุมื้อนี้ก็ฮ้องประมาณบ่ฮอดสิบเพลงนะคะ พี่น้องเนาะ แล้วถ้าเป็นเมดเล่ก็สิได้หลายอยู่ละนะคะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการ เอ่อถ้าบอกว่ามีเทศกาลมีอะไรพิเศษพิเศษก็บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มบ่บ่เป็นเรื่องธรรมดาของอีหลาน้อย ทีนี้อีหลาน้อยนะคะ พี่น้องตามที่เบิ่งแล้วอีหลาน้อยบ่ได้ไปหาเล่นไสดอกพี่น้อง เออเดินทางกลับมาฮอดบ้านก็พักผ่อนตามอัธยาศัย นะคะซุมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่อีหลาน้อยมีห้องหับเป็นเรื่องเล่าของเจ้าของ มีห้องใหญ่ส่วนตัวนอนหลับพักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ พี่น้องก็ยินดีนำลูก นั่นคือผลงานฝีมือของน้องโดยแท้ล้วนๆนะคะ พี่น้องนะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ซอยกันหอมหอมนะคะ พี่น้อง แนะนำเออพากัน อยากให้อีหยังจังใดแบบใดนะคะ จนว่าขัดเกลาเด็กน้อยคนนี้ขึ้นมา เป็นเด็กน้อยที่มาแบบสมบูรณ์แบบใดแล้วซุมื้อนี้นะคะบ่ว่าจะเป็นการวางเนื้อวางตัวนะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนแม่หน่อยเองเพิ่นก็ดูแลลูกสาวอย่างดีที่สุดนะคะ พี่น้อง และพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องเพราะจะว่าตื่นขึ้นมาก็บ่แม่นหยังอีกเด้บัดนี้สำหรับพ่อเอกก็เป็นผู้ที่บอกเลยว่า ต้องเฮ็ดคอนเทนต์นะคะพี่น้องพอพาเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็เฮ็ดพี่น้องเออขี่ฮอดรถอีแต๊กเออขี่ฮอดรถไถเดินตามโอ้ยดอกพี่น้องเนาะตามนั้นนะคะ พี่น้องพาเฮ็ดหยังอีหลาน้อยก็เฮ็ดไปนำหมดนั่นล่ะนะคะ สนุกสนานกันไปนะคะตกแลงมาสำหรับพ่อเอกเป็นผู้ที่คอยดูแลอีหลาน้อยอย่างใกล้ชิดเพราะว่าหยังเป็นผู้ที่คอยถ่ายทำหมดทุกเรื่องย่างไปไสก็สร้างตะกี้ได้เอิ้นเอาได้พ่อเอกพ่อเอกมาถอนมาถอน นะคะพ่อเอกก็สิเป็นคนออกจะซ่านิดหน่อยนะคะ พี่น้องนะ อาจจะยังบ่ทันได้เข้าใจในระบบในส่วนใดเราเองก็เป็นผู้ขับรถเนาะพี่น้องเออยามขับรถไปก็ขับรถผู้เดียวหันแล้วแม่นบ่ล่ะผู้อื่นนอนหลับสำบายฉุยแต่ว่าเราน่ะนอนบ่ได้เด้อพี่น้องเออ อีหลาน้อยก็ยังเคยเว้าติดตลกเด้อพี่น้องเออฮักพ่อเด้ห่วงพ่อเด้ เออยามพ่อขับรถคนเดียวลาก็เป็นห่วงพ่อลาก็หลับตาไว้ตัวลาบ่อยากเห็นพ่อลำบาก <laughs> นะคะพี่น้อง อีหลาน้อยเออก็ได้เว้าตรงนี้เนาะพี่น้องเออแม่นความนางเด้แม่นบ่ล่ะ เออก็ต้องหลับตาไว้เด้บ่อยากเห็นพ่อลำบากพ่อขับรถผู้เดียวแม่นบ่ล่ะเออก็นอนหลับไปซะเลยสิดีกว่าบ่ต้องเห็นนะคะพี่น้องตามนั้นสำหรับพ่อเอกบ่มีสิทธิ์ที่จะได้หลับได้นอนยามขับรถนะคะพี่น้องเนาะยามเช้าขับรถผู้หลายจังค่อยพักค่อยผ่อนโอ้เราขับรถเก่งนี่พี่น้อง ไปไสมาไสบอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง เดินทางจากสุพรรณมาศรีสะเกษนะคะพี่น้องมาฮอดบ้านฮอดซองตกยามมื้อแลงมาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะพี่น้องโอ้สุดยอดนะคะ เดี๋ยวพร้อมกันนี่ก็บอกเลยว่าถือว่าเป็นความสุขเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มาอยู่ร่วมกันก็ดูแลกันไปอีหลาน้อยก็โอ้ฮัก พ่อเอกแม่หน่อยเนาะแม่หน่อยก็คือแม่เจ้าของเนาะพ่อเอกก็ถือว่าหลายผู้หลายคนก็เข้าใจตามนั่นเด้อพี่น้องเพิ่นเองเป็นพ่อเอิ้นว่าเป็นพ่อบุญธรรมนะคะพี่น้องถือว่าก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้มาค้ำมาชูเนาะพี่น้องอยู่นำกันมาจนได้ฮอดซุมื้อนี้นะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ก็ได้ถือว่าเป็นเรื่องราวของการตระเตรียมเรื่องการเรื่องงานพร้อมพร้อมพร้อมกันอีหลาน้อยเองก็ได้ไลฟ์สดพบปะกับพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะพี่น้องเรื่องราวของการไลฟ์สดนี่พี่น้องถ้าศิลปินเพิ่นขึ้นไลฟ์สดเพิ่นก็สิมีรางวีรางวัลเนาะเพิ่นได้ฮ้องเพลงใครอยากฟังเพลงใดยังไงนะคะมีติปไม้ติปมือก็ส่งมานะคะยามมื้ออื่นตื่นมื้อหน้าไปเพิ่นก็ไปเฮ็ดมาลัยนั่นเด้พี่น้องแม่นบ่ล่ะก็สิมีมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ทั่วทุกสารทิศนะคะพี่น้อง สำหรับเอ่อแรงนี้นะคะจะไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะพี่น้องนั่นก็หมายความว่าหน้าที่ของแม่หน่อยก็คือแม่หน่อยก็สิไปเฮ็ดมาลัยเด้บัดนี้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะนี่คือเอิ้นว่า แวดวงของอีหลาน้อยนะคะเอิ้นว่าเป็นเรื่องราวของชีวิตประจำวันของอีหลาน้อยก็สิมีอยู่ประมาณนี้ล่ะจากน้อยก็สิเป็นการเตรียมตัวขึ้นรถขึ้นล่าไปซั่นตัวแม่นบ่ล่ะพี่น้องเตรียมข้าวเตรียมของให้ครบถ้วนแล้วก็ไปนะคะ เนาะแม่หน่อยก็มีหน้าที่เฮ็ดมาลัยมาลัยมาจากไสจังใดบอกเลยว่าว่าแต่ไปฮอดพี่น้อง มีโหลดติดไม้ติดมือมาขอถ่ายรูปบ่แม่นมาถ่ายซื่อๆพี่น้องห่าลางคนก็จกคักแกกรูดตัวนะคะพี่น้องนะคะคืออาเทนเคยเว้าให้ฟังหั่นล่ะเนาะ จกปั๊บแป๊บเลยตัวว่าแต่เห็นอีหลาน้อยมันเป็นเรื่องแปลกที่เด้เออห่าลางคนก็เตรียมตัวขนาดเด้พี่น้องเอออันบอกว่าลูกสาวสิมาจังใดแบบใดนะคะพี่น้องเตรียมมาลงมาไล่ เนาะแอดเพิ่นเองก็เคยเตรียมมาลงมาไล่ให้อีหลาน้อยนะคะพี่น้องได้ตามกำลังของเจ้าของนั่นล่ะ ส่วนมื้อนี้จะมาอุดรธานีอยู่อำเภอบ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันนะคะมื้ออื่นตื่นมื้อหน้าเป็นวันที่เก้านะคะเมษายนนะคะพี่น้องก็สิไปทำการแสดงอยู่ที่บ้าน โคกสว่างนะคะโรงเรียนบ้านโคกสว่างตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีถือว่ามาสองมือติดนะคะพี่น้องเนาะออกจากหนองแสงแล้วก็จังค่อยสิเดินทางไปที่ อำเภอซ้ำสูงซ้ำสูงนะคะพี่น้องจังหวัดขอนแก่นนะคะค่อยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อตามนั้นในส่วนของอีหลาน้อยก็บ่มีอีหยังนะคะให้ความบันเทิงกับผู้พ่อแม่แม่ไปฮอดก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการถ่ายรูปบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการขายเสื้อนะคะ รัตนาพรแบรนด์นะคะอีหลาน้อยเฮ็ดเสื้อออกขายนำนะคะพร้อมกันนี้ก็ค่อยเซ็นลายเซ็นกำกับพร้อมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นซื้อเสื้อเพิ่นก็อยากได้ลายเซ็นอีหลาน้อยนะคะพี่น้องห้าลางคนก็ไปขอจับมือน้อยๆอย่าได้โชคได้หมานตามนั่นนะคะพี่น้องจัดสรรกันไปนะคะขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเรื่องเล่าของอีหลาน้อยในแต่ละมือนะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ